สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันในตอนที่ 2 กับงานติดกระเบื้องบนเคาน์เตอร์ปูนซิงค์อ่างล้างจานภายในครัว เมื่อเราทำการก่อเคาน์เตอร์เทหล่อด้านบนของเคาน์เตอร์เสร็จนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการติดกระเบื้อง เราก็จะไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการปูกระเบื้องนะครับ เราก็จะต้องทำความสะอาดพื้นผิวบนเคาน์เตอร์ให้เรียบร้อยปราศจากพวกเศษดินเศษฝุ่น และสิ่งสกปรกอื่น ๆ ที่จะทำให้กาวซีเมนต์ทำงานได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ และก็จะต้องมีการถ่ายระดับหาระดับความสูงในการติดกระเบื้อง เพื่อที่จะให้ได้มุมได้ฉากนะครับ การหาระดับเราก็อาจจะใช้สายยางระดับน้ำเช็คระดับเมื่อได้ระดับก็ทำการตีเส้นกับผนังเอาไว้ ด้านหน้าก็อาจจะดึงเชือกเอาก็ได้นะครับ แต่สำหรับช่างแม็กเขาก็จะใช้เลเซอร์ในการเช็คระดับนะครับ เมื่อได้ระดับก็ถึงจะนำแผ่นกระเบื้องมาทำการปู แล้วก็เคาะให้เขาอยู่ในระดับแนวเส้นของเลเซอร์สำหรับการปูกระเบื้องก็จะใช้ปูนกาวทาลงไปที่เคาน์เตอร์ แล้วก็ทาที่แผ่นกระเบื้อง แล้วก็นำแผ่นกระเบื้องลงไปทำการติดนะครับ แล้วก็เคาะให้เขาอยู่ในระดับแนวเส้นที่เราทำการหาหรือว่าถ่ายระดับเอาไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นของเลเซอร์นะครับ ก็จะสังเกตเห็นเป็นแสงของเลเซอร์ แล้วก็ทำการเช็คร่องของกระเบื้องก็จะอยู่ที่ประมาณ 1-2 มิลสำหรับกระเบื้องที่ใช้ติดบนเคาน์เตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ขนาด 60 คูณ 60 สีขาว เป็นกระเบื้องติดเคาน์เตอร์ที่แบ่งชั้นเคลือบมีเนื้อเดียวกันทั้งแผ่น แล้วก็มีส่วนผสมของหินแกรนิตจึงได้สีสันเหมือนกับหินแกรนิตธรรมชาติ เมื่อเราติดกระเบื้องบนเคาน์เตอร์เสร็จทีนี้ก็จะทำการเก็บรายละเอียดด้านหน้าของกระเบื้อง ก็จะต้องมีการติดคิ้ว PVC ด้านหน้าของเคาน์เตอร์ตัวนี้ตลอดทั้งแถวเลยนะครับ และจุดหักมุมเราก็จะต้องทำการตัดเข้ามุมแบบ 45 องศานะครับ การติดคิ้วนะครับ เราก็จะต้องติดให้เสมอกับแนวของกระเบื้องที่เราทำการปูเอาไว้ เมื่อเราทำการติดคิ้ว PVC เสร็จเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ 24 ถึง 48 ชั่วโมง เราก็ถึงจะทำการตัดกระเบื้องเจาะเคาน์เตอร์ด้านบนเพื่อที่จะทำการฝังซิงค์อ่างล้างจาน ขนาดของซิงค์อ่างล้างจานก็คือขนาด 1 หลุม 1 ที่พักจาน เป็นแบบที่ตั้งบนเคาน์เตอร์นะครับ ขนาดของอ่างล้างจานที่เราตัดบนกระเบื้องก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 คูณ 500 มิลลิเมตร แล้วก็ขนาดของหลุมอ่างล้างจานที่เราจะเจาะลงไปด้านล่างของเคาน์เตอร์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 450 คูณ 400 มิลลิเมตร ความลึกของอ่างล้างจานก็จะอยู่ที่ 230 มิลลิเมตร เมื่อทำการตัดกระเบื้องเจาะหลุมบนเคาน์เตอร์เสร็จนะครับ เราก็จะนำซิงค์อ่างล้างจานไปทำการประกอบทดลองเข้าไปในหลุมดู ถ้าได้ก็จะเหลือขั้นตอนในการติดตั้ง การติดตั้งซิงค์อ่างล้างจานเราก็จะไปพบกันในตอนต่อไป เมื่อปูกระเบื้องด้านบนเคาน์เตอร์เสร็จเราไปดูด้านข้าง ด้านข้างตัวนี้ก็จะต้องมีการถ่ายระดับหาระดับแนวตั้งจากแนวกระเบื้องด้านบนลงมาด้านล่าง แล้วก็ระดับแนวนอน เมื่อได้ระดับก็ทำการตีเส้นที่เคาน์เตอร์ สำหรับการตีเส้นตัวนี้ก็จะเป็นแนวนอน เราก็จะตีรอบเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็จะมาคำนวณหาขนาดของกระเบื้อง แล้วก็ปัดเศษลงล่าง กระเบื้องที่ใช้ติดที่ผนังเคาน์เตอร์ก็จะเป็นขนาด 25 คูณ 40 เราก็จะเริ่มติดเศษแถวที่ 1 ด้านล่าง แล้วตามด้วยกระเบื้องแถวที่ 2 ตัวนี้ก็จะเต็มแผ่นนะครับ ปูนที่ใช้ในการติดก็จะเป็นปูนกาวทาให้ทั่วทั้งแผ่น แล้วก็นำไปทำการติดเคาะให้เขาอยู่ในระดับ คือระดับที่ถ่ายลงมาก็คือกระเบื้องด้านบนเคาน์เตอร์ ที่เราหาระดับแนวตั้งตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ จะต้องให้เขาอยู่ในระดับแนวเดียวกัน ด้านหน้าเขาก็จะมีบานประตูบานซิงค์เราก็จะต้องทำการตัดเศษกระเบื้องนะครับ ในการติด ก็จะให้พอดีกับบานประตูหรือว่าบานซิงค์เขาก็จะมีอยู่ 2 บานขนาดก็คือ 47 คูณ 66 เซนนะครับ สำหรับด้านหน้าของบานประตูก็ใช้ปูนกาวเก็บรายละเอียดให้เต็มนะครับ แล้วก็ใช้ฟองน้ำจุ่มน้ำบิดออกให้มันหมาดๆทำความสะอาดพวกขี้ปูนที่ติดอยู่กับกระเบื้องอย่าปล่อยให้เขาแห้ง ถ้าเขาแห้งก็จะทำความสะอาดยากนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราทำการติดกระเบื้องบนเคาน์เตอร์ปูนเสร็จนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเก็บรายละเอียด โดยการใช้กาวยาแนวยาร่องของกระเบื้อง แล้วก็ทำการบ่มเอาไว้ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ